เดี๋ยวเบิ่งแน่เลยเมื่อต้าก็บ่คืนซื้อเมื่อหาเมียอย่างเดียวนี่เว้ย เกี่ยวบ่นี่ เกี่ยวบ่
นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้เรามาชมตะกร้อคู่นี้นะครับเสิร์ฟแปรข้ามฟรีไม่มีบล็อกนะครับที่สนามปีนังนะครับ ฝั่งนี้เจ้าบ้านนะครับไก่ป่ากับเจ้าเล็กสปป.ลาวนะครับฝั่งนู้นเจ้าบอยพม่านะครับ เดินสายนะฮะ นะครับคู่นี้จริง 4,000 บาทนะครับ ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับทาง ช่อง YouTube ด้วยนะครับ ช่องคัมภีร์ตะกร้อนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ
ไปหวามายืนบังนี่ตอกลาคนเสมอนี่
0-0 นะครับ โอ้โห นะครับช่วงต้นเกมนะครับ อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นไก่ป่านะครับเจ้าบ้านนะครับ ถนนฝั่ง นี่หน่อย มันมือสั่น โอ้ย
จะสิ
ผมบ่แม่นให้ดินเลยดีๆอยู่ดีๆ 0-0 ครับ
มานั่งพี่ติดอยู่ มานั่งพี่มันจะมาสั่นเร็ว
ไม่ข้ามนะครับ ครับนี่สกอร์ 0-0 นะครับ ไก่ป่ายังออกลูกเสิร์ฟไม่ได้ครับไปครับ ยกขึ้นมาตีหัวโอ้โห นะครับ ลากเข้าหน้าเน็ตดีเหลือเกินนะครับ ฝั่งนู้นนะครับเจ้าบอยพม่านะฮะแต่จริงๆแล้วเป็นคนไทยนะครับ หรือว่าตามที่รู้จักในวงการก็คือบอยสาธรนะครับ หน้าขวา ยกขึ้นไปครับ นี่ครับ ไม่ง่ายนะฮะผมบอกเลยนะครับว่าเจ้าบอยแต่ลงสนามนี้คือบอยมั่นใจมากกว่านะครับ ฝั่งนี้แทบจะไม่อยากสู้นะครับแต่ตอนจบยังไม่รู้นะฮะ หน้าซ้ายไปครับบอยสาธรไปแล้วครับ ยกไปไหนครับ โอ้โหเจ้าเล็ก แตกง่ายนะครับเจ้าเล็กครับ รวบรวมนะครับพื้นนะครับเจ้าเล็ก พื้นไม่ค่อยแน่นนะครับ สวัสดีพี่เอเบนซ์สปอร์ตนะครับ 0-0 ครับ ไปนะฮะ ยกขึ้นมาครับ นี่ครับ เจ้าเล็กพื้นไม่ดีครับใช่ครับ เกมเกี่ยวมันยังไม่ได้ครับ เจ้าบอยนี่เก่าอยู่แล้วนะครับฝั่งนู้นครับหน้าซ้ายไปครับมีอาการครับ โอ้โห ได้แต้มนะครับ1-0ครับ นี่ครับ ขอบคุณนะครับที่กดแชร์แล้วก็ติดตามนะครับ ฝาก คอมเมนต์นะฮะทางช่อง YouTube ด้วยนะครับคัมภีร์ตะกร้อนะครับ1-0หน้าซ้ายแล้วครับ บอยพม่าเปิดนะครับยกขึ้นมา โดนเกี่ยวครับเอาไงครับ โอ้โหนะครับ บอกเลยครับว่าจะบอยงานไม่เบานะครับถือว่าหนักนะครับ บอยก็ไม่ได้ว่าตะกร้อใช้ หนักนะฮะส่วนมากก็ใช้เหลี่ยมมากกว่านะครับเจ้าบอยครับ ครับเราให้ดูนะครับบรรยากาศที่สนามนะครับ1-0ครับ โอ้โหลูกเสิร์ฟครับไปแล้วครับ ไงครับเจ้าบอย ไม่ข้ามครับ2-0บอกแล้วรับลูกเสิร์ฟไม่ง่ายนะครับยืนคนเดียว นะครับ2-0ครับ โอ้โหโอ้ลูกเสิร์ฟนะฮะ0-2นะครับเจ้าบอยสาธรเปิดหัวครับ ยกขึ้นไปครับ โอ้โห เจ้าเล็กครับ เทพโยเตะไงมานี่ครับผมเตะวันเสาร์ครับ นะครับเจอกันที่รามอินทรา40นะครับ ไปกับทีมงานปีศาจตะกร้อนะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะเดี๋ยวแปลข้ามฟรีกับ ก๊อฟวิภาวดีนะฮะโอ้หน้าขวาครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ 3-0นะครับลูกเสิร์ฟ เสิร์ฟคมมากนะครับ
บอยป้าดำบอยว่าใส บอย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 ใสใสบอยบอก
<laughs> นะครับ ไม่ข้ามนะครับ 4-0 เอาอีกแล้ว
บักบอยว่าใสใสบอย
บอกว่า 4-0 ครับ 4-0 ครับ หน้าซ้าย ลากขึ้นมา โดนเกี่ยวนะครับ 0-4 ครับตอนนี้สกอร์เจ้าบอยนะฮะ 0-4 ครับ เปิดหัวเจ้าเล็กครับ ลากขึ้นมาปาดไปหน้าขวาอีก
ผมรู้ผลแล้วนี่เนี่ย ไม่ใช่ ผมรู้แล้วว่าทำไม ไก่ป่าเล่นดี แต่กินเปอร์เซ็นต์
หน้าขวาอีกแล้วไปแล้วครับยกขึ้นมา นี่ครับโดนเกี่ยวครับไหลขึ้นไปหน้าเน็ต ไปโดนเกี่ยวครับ เจ้าเล็กนะฮะป้ายเบาๆครับ นะครับ บอยสาธรว่าใสๆนะฮะ ครับ ตอนนี้ครับสกอร์0-4ครับ
โอ้ยเบาหน่อยอย่างเดียว
ไป เอาเสียเหรอ1-4ครับ หน้าขวาไปแล้วครับ2-4ครับ ถ้าลูกเสิร์ฟไม่กินบอยนี่บอกไว้ก่อนนะครับพื้น2คนนี้เป็นรองครับ เปิดหัว เจ้าเล็ก ไปครับเจ้าบอยครับ
ไก่ปลาแตกหัวเลยไง แอดมินเชียร์ฝั่งไหนครับแอดมิน
เล่นฝั่ง
บอกนะว่าแอดมินเป็นคน
บอยว่าใส ไปแล้วครับ 5-1แต่ก็คือผมบอกแล้วยืนรับคนเดียวไม่ง่ายนะครับลูกเสิร์ฟนะครับ หน้าซ้ายครับ ยกขึ้นมา เจ้าเล็กพื้นปลากระป๋องมากเลย บ่บักเล็กพื้นมันบ่ค่อยดีป่ะ ไก่ป่าเปิดไปแล้วครับแตกครับ <laughs> แตก
ถ้าไก่ปลามีสามสี่เหลี่ยม
เขาอ่านกินได้เลย3-5ครับ อ๋อ4-5ครับ เจ้าเล็กครับ มาเมอครับเมอนี่ไหม บไม่รู้ว่าเมอนี่ ให้ออกตัวหน่อยเร็ว ไปแล้วครับโดนเกี่ยวครับ บอย เอาเฮ้ยอย่าหลงเหลี่ยมอย่าหลงเหลี่ยมอย่าหลงเหลี่ยม ไปครับ เมอมา เมอเสิร์ฟออกตัว มาเนี่ย อันนี้นี่ก็ได้นี่ก็ได้นี่ พี่100
เอามา100 ไหน100นะ
อย่าเล่นการพนันนะ อย่าเล่นการพนัน
โอเค
เดี๋ยวไปโกงเขาแอดมินอ่ะ
นะครับ
เขาไม่ได้ถ่ายวุ้นลบ
ไปครับ5-4บอยเกี่ยวขึ้นมาครับ เอาเจ้าเล็กยังไง <laughs> ไม่ผ่านหัวครับ โอ้ยเรียบร้อย ไม่ต้องออกแล้วครับพี่เทพครับออกแล้วเรียบร้อยครับ
จะกินปาตีนะบริกินปาตีนะ
โดนนะครับเจ้าเล็กจับเพิ่มแล้วนะครับ จับเพิ่มแล้วครับโอ้โห
เด็กแห้งมากตอนนี้วะ
อันนี้นี่บอยเอาไปอีกรอยหนึ่งบอย ไม่ใช่เขาถามเฉย กินอยู่บอย กินอยู่นะเนาะ นะครับตอนนี้6-5ครับ หน้าขวา ยกขึ้นไป เอา5-6นะครับ
มาถ้าคนกินเบียร์เลย
อะไรแต้ม
ปฏิวัติมันจะก็กินเบียร์
ครับ5-6ครับ เอาโดนเกี่ยวครับ ตีหัว เอาเจ้าบอยครับ เล็กลากเขาเองครับ หน้าสายโดนเกี่ยวครับ เจ้าเล็กลากเองแล้วครับ ไปครับ6 เท่าครับบอยเขาแบงให้นี่แม่นี่ แล้ว
เนี่ยป้าเอามาอีก100บอลโอเคจบงั้นเนี่ยจบ6 เท่าครับ ไปครับ เรียบร้อยเรียบร้อยเอ้ยนะครับโอ้โห จริงๆด้วยครับ ที่แรกนึกว่าฝั่งนี้จะไม่ผ่านนะไปไปมาๆจะเพิ่มเฉยเลยครับ ไม่อยากเชื่อเลยครับ
แม่นว่าแหละ
7-6ครับ เปิดหัว ยกขึ้นมาตีหัวหยอด โดนเกี่ยวครับเอาตัดหน้าขวา เอา <laughs> โอ้โห สู้กันดีครับ ตอนนี้ครับสกอร์7-6ครับ ฮะ
เพิ่นบ่ให้แล้ว
เน่โอเคแล้ว6-7
กินเมาหลายเด้อ
บอย ลากขึ้นไป บาดซ้ายครับโอ้โห คลาสสิกครับ ยกขวาปาดซ้ายครับ
เอาบ่
7-6ครับ ไปฮะไปแล้วครับ ออก8-6ไปแล้วครับ <laughs> กับ นักกีฬาจับเพิ่มมา500ครับ8-6ครับ เจ้าเล็กลากเองแล้วครับไม่ไว้ใจไก่ป่าแล้วครับ โอ้โห6-8นะครับ ว่ากระไซเลยเนาะ6-8ครับ บอยลากขึ้นไป โอ้ลูกนี้ครับพลาดนะครับ7-8นะครับ
เดียวเขา
2-1คอยคานตัวหัว
เดียวเขายาวอ่ะ
<laughs> ครับ โอ้โหนะครับเจ้าบอยไปสู้ตายครับ จับมาอีกนะฮะขานอกเพราะว่า ก่อนหน้านั้นก็แพ้ไปแล้วครับ เจ้าบอยต่อ 2-2กับพี่บ้างก็แพ้ เจ้าบ้านไปแล้วอีกคนละเหลี่ยมนะครับ เอาเรียบร้อยครับ9-7 9-7นะครับ ไปครับ ยกขึ้นมา เอาโดนเกี่ยวครับ เรียบร้อยนะครับ10-7
บักเล็กมันเฮ็ดให้คอยมันใจมันจับมาหาลอยมันเลยไปแบกอยู่ได้เนี่ย
10-7ไปแล้วจะเล็กครับ ขึ้นมา ออกอีก โอ้โห โอ้โห 11-7นะครับ ไปครับ แต่เล็กนี่ใจ ไม่ดีครับ ตั้งแต่จับขานอกเพิ่มนี้นะครับแต้มไหลยาวเลยครับ
มันบอกว่ามันเล่น200เสีย200เลือดไหล เล่นเท่าละ200กับเสียเท่าละ200
7-11ครับ ไปแล้วไก่ป่าก็เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับเพราะว่าเหลือแต้มเดียว <laughs> ขนาดว่าไอ้ไก่ป่าบอลลงเงินนี่เนี่ย คอยลงกับบักเล็กสองคนนี่เนี่ยเอาอีหลีสาบานเลย
ไปทำบุญไก่ปลาไปเสิร์ฟ
เอา
เหียไปน้ำเลย ทำคนเดียวเลย
เอา โดน
บ้านเหียไปน้ำเลย
ไม่น่าเลยนะครับ ไม่น่า ออกตัวเลย
ไก่ปลาเสิร์ฟกลางพ่อ เสิร์ฟไม่ได้พ่อไปพี่
การพนันเทพโยใจไม่นิ่งครับบอกไว้ก่อนนะ จับแต้มนำหนึ่งแต้มนี่ออกตัวแล้วครับเรียบร้อยครับโอ้ไส้แตกครับ โน้ตเสื้ออยู่ห้องนะโน้ตนะ11-7ครับ โดนเกี่ยว เกม เรียบร้อยครับ รับไป 4,000